สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์จินดาพล อยู่โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิกหเสนีม.1/1 เลขที่ 3 ครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันนะครับ โดยใช้กระบวนการการทำงาน 4 ขั้นตอนครับ ได้แก่ การวิเคราะห์งาน การวางแผนการทำงาน การปฏิบัติงานตามขั้นตอน และการประเมินผลงานครับ ขั้นตอนที่ 1 การวิเคราะห์งาน อย่างแรกเราจะมาพูดถึงวัตถุดิบที่เรานำมาครับ อย่างแรกนะครับ เรามีข้าวสวยนะครับ เราควรใช้ข้าวหอมมะลิที่แช่เย็นค้างคืนนะครับ เพราะจะทำให้ผัดออกมาได้เม็ดข้าวสวยเป็นเม็ดและไม่แฉะครับ อย่างที่ 2 กุ้งสดครับ ปอกเปลือกผ่าหลัง เอาไว้ให้เรียบร้อยครับ เราควรเลือกซื้อกุ้งที่มีเปลือกใส ไม่ขุ่น หัวกุ้งติดแน่นกับตัวครับ และไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยครับ อย่างที่ 3 ไข่ไก่ วันนี้เราจะมาใช้ 3 ฟองกันนะครับสำหรับการเลือกซื้อไข่ไก่ ควรเลือกซื้อไข่สดที่ไม่มีรอยแตก ไม่มีสิ่งสกปรก และสีเปลือกสม่ำเสมอครับ อย่างที่ 4 กระเทียมนะครับ ควรเลือกซื้อกระเทียมหัวแน่น เปลือกแห้ง ไม่มีรอยดำหรือเชื้อรานะครับ อย่างที่ 5 ส่วนต้นหอม ควรซื้อต้นหอมที่สีเขียวสด ลำต้นดูแข็งแรง ไม่เหี่ยวนะครับ อย่างที่ 6 เครื่องปรุงนะครับ เราจะมีซอสปรุงรส ผงปรุงรส น้ำตาล พริกไทยป่น และก็น้ำมันพืชนะครับ ขั้นตอนที่ 2 การวางแผนการทำงานนะครับ ที่เราทำขั้นตอนนี้เพื่อให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ เป็นขั้นเป็นตอนด้วยครับ 1. เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมทั้งหมดครับ ซึ่งเราทำแล้วครับ 2. ล้างกุ้งและหั่นวัตถุดิบต่างๆให้เสร็จนะครับ 3. ตั้งกระทะเตรียมน้ำมันและอุปกรณ์ครับ 4. วางลำดับการผัด มีกระเทียม กุ้ง ไข่ ข้าว เครื่องปรุงรส แล้วก็ผักหอมครับ ขั้นตอนที่ 3 การปฏิบัติงานตามขั้นตอนครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเราจะเปิดไฟนะครับ รอให้มันร้อนสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำมันครับ ต่อไปเราจะใส่กระเทียมนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันมีกลิ่นแล้วก็ให้สีเหลืองๆหน่อยนะครับ โอเคเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับ เราจะเริ่มใส่กุ้งแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เปิดไฟให้แรงๆได้เลยนะครับ พอกุ้งเริ่มแดงๆสุกๆแล้วนะครับ เริ่มใส่ไข่ไปได้เลยนะครับ จากนั้นเบาไฟแล้วใส่ไข่นะครับ พอเบาแล้วนะครับ คนไข่กันหน่อยนะครับ รอให้ไข่มันเซ็ตก่อนนะครับ พอไข่มันเซ็ตแล้วเดี๋ยวก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะผัดง่ายขึ้นนะครับ เริ่มเซ็ตนิดนึงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ข้าวนะครับ โอเค พอเราเอาข้าวลงมาแล้วนะครับ เราสามารถเอาไฟแรงได้เลยนะครับ พอข้าวเริ่มคงที่แล้วนะครับ จะมีสีเหลืองๆแบบนี้หน่อยนะครับ เราจะเริ่มใส่เครื่องปรุงรสนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใส่ซอสปรุงรสนะครับ อย่างที่สองเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลด้วยนะครับ อย่างที่สามเรามีเครื่องปรุงรสอีกชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเรามีพริกไทยดำด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากันหน่อยนะครับ มันจะได้มีรสกลมกล่อมไม่มีที่ไหนที่จะเค็มมากเกินไปนะครับ ไม่หวานมากเกินไปด้วยครับ พอเริ่มปรุงได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเบาไฟลงหน่อยนะครับ ถ้าไม่ก็บิดไปเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 4 เราจะมาประมวลผลนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ผักมันก็เพราะว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผักไปตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ผมว่าข้าวผัดอร่อยมากเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องรสชาติอีกแค่นี้เดียวนะครับ อาจจะใส่ซอสปรุงรสเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะอร่อยมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ผักก่อนนะครับ คลุกให้มันเข้าๆกันด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาจัดใส่จานกันนะครับ ผมแนะนำให้เอากุ้งไว้ข้างบนนะครับ มันจะได้ดูดีครับ นี่นะครับ หลังจากตกแต่งจานเสร็จแล้วครับ ดูน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตจบงานเรื่องเกี่ยวกับการทำข้าวผัดกุ้งนะครับ สวัสดีครับ